อำเภอวังทอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกโครงการเชิดชูเกียรติ ผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น และหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุกท่าน ชาวบ้านห้วยไผ่ ได้นำแนวทาง แปด ประการทำดีเพื่อพ่อของแผ่นดินมาปฏิบัติ ตามนโยบายของท่านนายอำเภอวังทอง ท่านกิตติพงศ์สิริสานนท์ ได้แก่ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อยู่คู่เคียงธรรมชาติ ออมเงินวันละบาท บ้านสะอาดเรียงราย ออกกำลังกายทุกวัย ใส่ใจทำบุญทุกวันพระ ละลดอบายมุข รุกลดโลกร้อน บ้านห้วยไผ่ แยกมาจากหมู่ที่ หก ตำบลวังนกแอ่น แรกเริ่มเดิมที มีประชากรเพียง ยี่สิบ ครอบครัว ปัจจุบันมี แปดสิบสี่ ครัวเรือน ประชากร สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีลำห้วยและต้นไผ่อยู่มากมาย วิถีชีวิตของชาวบ้านห้วยไผ่ มีความสัมพันธ์กันแบบเครือญาติ มีการประกอบอาชีพด้านการเกษตร ทำไร่ ทำสวน มีพื้นที่ของหมู่บ้านประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ไร่ อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อบ้านหินประกาย หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านกลาง ทิศใต้ ติดต่อกับบ้านวังตาด หมู่ที่ หก ตำบลวังนกแอ่น ทิศตะวันออก ติดต่อกับป่าสัก ตำบลแก่งโสภา ทิศตะวันตก ติดต่อกับบ้านวังดินสอ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลวังนกแอ่น ระยะทางห่างจากอำเภอวังทอง ยี่สิบสอง กิโลเมตร บ้านห้วยไผ่มีนายต้อยโพเกตเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คือนางสาวประเทืองสินกำแพง และนายขันทองหลักเพชร สมาชิกอบต.วังนกแอ่น ได้แก่ นางบังอรโพเกต และนายปอโพธินา มีคณะกรรมการหมู่บ้านบริหารงาน โดยกระจายการปกครองออกเป็นคุ้มจำนวน แปด คุ้ม คุ้มที่ หนึ่ง คุ้มห้วยสีทอง คุ้มที่สอง คุ้มแม่ลับทานทอง คุ้มที่สาม คุ้มไทรทอง คุ้มที่สี่ คุ้มไผ่ทอง คุ้มที่ห้า คุ้มพรพนา คุ้มที่หก คุ้มวังยาวพัฒนา คุ้มที่เจ็ด คุ้มแสนสุขพัฒนา และคุ้มที่แปด คุ้มสุขสมพัฒนา มีวัดวังยาวสามัคคีธรรม เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้าน ใช้ศาลาอเนกประสงค์ เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน มีหอกระจายข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์งานในหมู่บ้าน มีการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำรูปตัวแอล เพื่อใช้เป็นสวนสาธารณะ สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในหมู่บ้าน อาชีพหลัก ประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร โดยเฉพาะการทำไร่ข้าวโพด ทำไร่มันสำปะหลัง ทำสวนผลไม้ และทำสวนยางพารา อาชีพรอง เลี้ยงโค กระบือ สุกร เป็ดและไก่ รวมถึงการเลี้ยงปลา มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมการเลี้ยงสุกร มีสมาชิก สามสิบสาม ราย เงินทุน สองแสนห้าหมื่น บาท การออมเงินก้าวแรกสู่ความมั่นคง ด้วยจิตสำนึกที่ต้องการพึ่งตนเองของชุมชน จึงทำให้เกิดกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เข้มแข็ง โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมาชิกก่อตั้ง สี่สิบ คน เงินสัจจะ สามพันสองร้อย บาท ปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้า คน เงินสัจจะสะสม สามล้านห้าหมื่น บาท มีคณะกรรมการบริหารจัดการ สี่ ฝ่าย บนพื้นฐานคุณธรรม ห้า ประการของสมาชิก อันได้แก่ ความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน และเห็นอกเห็นใจกัน จนขยายกิจกรรมเครือข่ายเป็นศูนย์สาธิตการตลาด มีทุนดำเนินการ ห้าหมื่นสองพัน บาท ทุกๆปี วันประชุมใหญ่สามัญประจำปี จะจัดกิจกรรมปันผลคืนแก่สมาชิก มอบทุนการศึกษา มอบของขวัญของรางวัล และจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีน พร้อมแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับรางวัลคนทำดี กลุ่มออมทรัพย์ประจำปี บ้านห้วยไผ่ ได้รับการพิจารณาจากอำเภอวังทอง เป็นหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข มีกิจกรรมที่ส่งเสริมวิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงเป็นรูปธรรม ตามเกณฑ์การชี้วัดของกระทรวงมหาดไทย สี่ ด้าน ยี่สิบสาม ตัวชี้วัด
ลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา
กิจกรรมด้านเศรษฐกิจชุมชน ครัวเรือนสามารถพึ่งตนเองได้ ด้วยการลดรายจ่าย รู้จักตนเองด้วยการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครัวเรือน รวมทั้งวิเคราะห์ตนเอง จัดทำบันทึกป้องกันแก้ไขความยากจน และแผนชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีครอบครัวพัฒนาตัวอย่าง สามสิบ ครัวเรือนนำร่อง มีครูบัญชีอาสาประจำหมู่บ้าน คือคุณบังอรโพเกต เป็นที่ปรึกษา แนะนำการจัดทำบัญชีของครัวเรือน และบัญชีต้นทุนการประกอบอาชีพ
นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไร
กิจกรรมลดรายจ่ายของครัวเรือน ด้วยการทำน้ำยาอเนกประสงค์ไว้ใช้เองในครัวเรือน ทำให้เกิดการประหยัดครอบครัวละ สี่สิบ บาทต่อเดือน ทั้งหมู่บ้าน เดือนละกว่า สามพันห้าร้อย บาท ปีละเกือบ สี่หมื่น บาท นอกจากนั้นยังปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน ประหยัดได้ครัวเรือนละกว่า สองร้อย บาทต่อเดือน ทั้งหมู่บ้านเกือบ สองหมื่น บาทต่อเดือน และ สองแสน กว่าบาทต่อปี นอกจากนั้นยังทำน้ำหมักชีวภาพทดแทนปุ๋ยเคมี และสารไล่แมลง คาดว่าทั้งหมู่บ้านประหยัดไปมากกว่า สามแสน บาทต่อปี รวมทั้งทำถ่านจากเตาเผาถ่านไร้ทา ใช้ทดแทนแก๊ส ประหยัดมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี กิจกรรมส่งเสริมอาชีพที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน ได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงสุกร กลุ่มเกษตรกรทำไร่ กลุ่มกองทุนปุ๋ย กลุ่มปลูกผักเพื่อสุขภาพ และรายได้อีกส่วนหนึ่ง เกิดจากผลผลิตจากการทำสวนผลไม้ และการค้าขายผลผลิตทางการเกษตรของหมู่บ้านตามตลาดนัด การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้วยการปลูกป่าชุมชน สร้างจิตสำนึก โดยให้เยาวชน ประชาชน รู้จักและหวงแหน รวมทั้งให้ทุกครัวเรือนปลูกต้นไม้ยืนต้นข้างทาง อย่างน้อยปีละ สิบ ต้น โดยสร้างแรงจูงใจด้วยการมอบรางวัลคนดีทุกปี สำหรับการดูแลต้นไม้ที่ตนเองรับผิดชอบ การฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมา โดยการกำจัดวัชพืช ผักตบชวาในลำคลอง สระน้ำ และอ่างเก็บน้ำ
เดินตามรอยเท้าพ่อไป
ในด้านการพัฒนาคนในชุมชน บ้านห้วยไผ่มีจุดเรียนรู้ในชุมชน นอกจากในศูนย์เรียนรู้ชุมชนในเรื่องการทำน้ำส้มควันไม้ การปลูกผักปลอดสารพิษ และสวนสมุนไพร การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงกบ รวมถึงภูมิปัญญาด้านต่างๆอีกมากมาย มีผู้นำในชุมชนผ่านการประเมินตามระบบมาตรฐานงานชุมชน หรือระบบมชช สามคน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยไผ่ ผ่านระบบมชช และหมู่บ้านห้วยไผ่ผ่านเกณฑ์ตามระบบมชช ประเภทชุมชน ด้านสุขภาพอนามัย มีศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนประจำหมู่บ้าน ที่ดำเนินการโดยคนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเด็ก การคัดกรองสุขภาพ วัดความดัน ตรวจเบาหวาน การรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ด้านการบริหารจัดการชุมชน ได้มีการนำข้อมูล จปฐ ข้อมูล กชช สองค และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง มาปรับแผนชุมชนพึ่งตนเองให้เป็นปัจจุบัน และที่ผ่านมาได้นำไปสู่การปฏิบัติมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของแผนงานและโครงการ ด้านการจัดสวัสดิการในชุมชน มีการดำเนินการโดยนำผลกำไรจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และศูนย์สาธิตการตลาดมาจัดสวัสดิการหลายรูปแบบ นอกจากนั้นได้ดำเนินโครงการสวัสดิการวันละบาท เพื่อช่วยเหลือระหว่างสมาชิกในตำบลด้วย วิถีการดำรงชีวิตของชาวบ้านห้วยไผ่ ผูกพันกับประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ตามแนวทางพระพุทธศาสนา มีการทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ทำบุญตามประเพณีเข้าพรรษา ออกพรรษา สงกรานต์ ทำบุญกลางบ้าน ด้านความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิต มีการกำหนดระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้าน การจัดเวรยามหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ตำรวจบ้าน ดูแลตรวจตราสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน บ้านห้วยไผ่เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้สู่สังคมเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง มุ่งสร้างจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมให้คนในชุมชนมีความซื่อสัตย์ เสียสละ อดออม และดำรงชีวิตด้วยวิถีแห่งความพอเพียง สู่การพึ่งตนเองอย่างยั่งยืนตลอดไป